สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับส้มป่อยนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าสรรพคุณและประโยชน์ของส้มป่อยเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ สมุนไพรส้มป่อยเนี่ยมีชื่อตามท้องถิ่นนะที่เรียกกันว่า หรือเขาเรียกว่าส้มพอดีนะ ลักษณะของส้มป่อยเนี่ยเป็นต้นที่จัดว่าเป็นไม้ต้นขนาดเล็ก หรือว่ามีพุ่มแบบเลื้อย ทอดต้นไปไปเกาะเกี่ยวขึ้นไปนะ สูงขึ้นไปประมาณ สามถึงหก เมตรนะ แต่ว่าอ่าไม่มีไม่มีมือนะอ่าสำหรับเกาะหรือว่าเลื้อยพาดไปตามต้นอื่น เถามีลักษณะเนื้อแข็งขนาดใหญ่นะ เปลือกของลำต้นเป็นสีน้ำตาล เถาอ่อนเป็นสีน้ำตาลแดง มีขนเป็นกำมะหยี่ หรือเป็นขนสั้นๆหนานุ่ม ตามลำต้นและกิ่งเนี่ย ก้านมีหนามแหลมสั้นๆอยู่ทั่วไป และมีขนหูใบแล้วก็เป็นรูปหัวใจนะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดตอนกิ่ง หรือว่าใช้การปักชำนะ การเจริญเติบโตเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ในดินทุกประเภทที่มีการระบายน้ำได้ดี ชอบความชื้นปานกลางจนถึงน้อย แล้วก็ชอบแสงแดดมากๆนะ ขึ้นอยู่ทั่วไปเนี่ยตามแถบตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็แถบเอเชียใต้ เป็นไม้ที่มีความทนทานต่อสภาพแห้งแล้งได้ดี มักพบขึ้นตามป่าคืนสภาพป่าดงดิบป่าแล้ง ป่าเบญจพรรณที่ราบเชิงเขา หรือว่าที่รกร้างทั่วไปนะ สรรพคุณของส้มป่อยเนี่ย ใบของส้มป่อยมีรสฝาดเล็กน้อย ใช้ต้มเป็นอ่าใช้ต้มแล้วก็นำมาดื่มเป็นยาฟอกโลหิตนะ ข้อสอง ดอกเนี่ยมีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ข้อสาม เปลือก เปลือกฝักเนี่ยมีรสเปรี้ยวเผ็ด มีสรรพคุณช่วยทำให้เจริญอาหาร ข้อสี่ เปลือกต้นมีสรรพคุณเป็นยาแก้กระษัย ช่วยช่วยแก้ซางในเด็ก ข้อห้า ดอกมีสรรพคุณเป็นยาลดไขมัน ช่วยลดความอ้วน หรือว่าลดน้ำหนัก โดยใช้ดอกประมาณหนึ่งกำมือมามาต้มกับน้ำในน้ำเดือด ดื่มเช้าและเย็น ข้อหก ใช้ใบเป็นใช้ใบเป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับตานะ ข้อเจ็ด ส่วนต้นใช้เป็นยาแก้โรคตาแดง ข้อแปด ต้นมีรสเปรี้ยวฝาด มีสรรพคุณเป็นยาแก้น้ำตาพิการนะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของส้มป่อยนั่นเองเนาะ วันนี้ก็มีข้อมูลของส้มป่อยมาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่มาของข้อมูลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ